เจอกูแน่ไอ้เหี้ยไอ้กะโหลก
อ้าว
มา ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับกูคนเดียวแล้ว
Discord เลยปิด Discord เลย
ฮะ
ปิด stream Discord กดต้องหยุดดูอะมึงเห็นลูกหยุดคลิกเออนั่นแหละ นั่นแหละโอเค
เฮ้ย อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทำไมหน้าจอกูขึ้นทุเรศยังอ่ะ
คือทุเรศคือหมายความว่ายังไงวะ
มึงไม่เห็นเหรอวะ
โอเคเดี๋ยวกูเปิดในคอมอีกตัวหนึงแล้วกัน
เป็นไงบ้างอ่ะ ทำไมภาพทุเรศมากเลยอ่ะ
อ้าวชิกุอ้าว
เอ้ยก็ได้แล้วนี่นา เอ้ยก็ได้แล้วนี่นา เอ้ยก็ได้แล้วนี่นาเฮ้ยออมนายหลุดอย่างนั้นแหละเอ้ยก็ได้แล้วนี่นาเฮ้ยออมนายหลุดอย่างนั้นแหละเอ้ยก็ได้แล้วนี่นาเฮ้ยออมนายหลุดอย่างนั้นแหละเอ้ยก็ได้แล้วนี่นาเฮ้ยออมนายหลุดอย่างนั้นแหละเอ้ยก็ได้แล้วนี่นาเฮ้ยออมนายหลุดอย่างนั้นแหละเอ้ยก็ได้แล้วนี่นา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว
คุณ
สวย
แล้วมันเปลี่ยนชื่อยังไงวะ
สี่สอง
มันเปลี่ยนชื่อยังไงวะ แล้วเปลี่ยนชื่อยังไงวะ
มึงเห็น login ตรงมุมขวาบนป่ะล่ะ
ไหนวะ
กู stream
อุ้ย
แป๊บ
มันมีให้เลือกได้ด้วยเว้ย เราต้องแต่งตัวก่อนไง อ๋อ
อ้าวมึงออกไปแล้วนี่
ใช่ใช่กูไปแต่งตัว ก็ไม่เอาเปล่าไม่ต้องสนใจหรอก เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น่ะมึงก็กด login สักอันอ่ะมึงรีบเปลี่ยนชื่อได้
ตรงไหนวะ login เนี่ย เอานี่ก็ได้นี่ใช่ป่ะ
ล็อก login ข้างบนมึงเห็นข้างบนไหมสัตว์มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม login ข้างบนตรงมุมขวาบนอ่ะมึงเห็นไหม
<laughs> เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เราต้องปิด stream ก่อน
ไม่ไม่
มึงปิดมึงกดตรงรูป
ตาลูกตาที่อยู่ตรง OBS อ่ะเห็นลูกตาตรง Video Capture ป่ะล่ะมึงลองกดปิดกันละ
<laughs> อ๋อ เฮ้ยออมกูได้ยินเสียงสะท้อนกูอีกแล้วอ่ะ
มึงลองพูดมึงพูดพูด
พูด พูด
เนื่องจากเมื่อกูใน stream ไม่เป็นไร stream ไม่เป็นไร
ถ้ามันกูในคลิปกูมันได้กูได้ยินเสียงสะท้อนกู
มึงเผลอเปิดใน YouTube stream เปล่ามันจะเสียงขึ้นถ้ามึงเผลอ กูได้ยินเสียงพิวมึงด้วย
<laughs> เอ้ยรหัสก็ไม่ถูกต้องไอ้พระนี่เอ้ย
อะไรครับเนี่ย
สัตว์ โอ้ยเลข5พัง แต่รอกูยืนยันก่อน เปลี่ยนชื่อไงวะ เปลี่ยนชื่อไงอ่ะ
เออตอนที่มึงใส่เปิดใช่ไหมมึงก็แค่เปิดหน้า
อ่า เปลี่ยนชื่อไงเปลี่ยนชื่อไง
เปิดหน้า stream ได้ยังตอนนั้น
เริ่ม
แล้วมึงเห็น มึงยัง
ข้างบน login ยังไม่ขึ้นเลย
สัตว์กู login ไปแล้ว ยังแม่ง เชิญกูมาเชิญกูมา
มึงจะสร้างอะไรเดี๋ยวกูรอดู stream อยู่
ได้เลย Oh, body,
ออมนายหลุดอย่างนั้นแหละ
fire away.
มาแล้ว
มาแล้วยังมาแล้ว
ตัวอะไรวะน่ะศูนย์ป่ะ ได้ศูนย์ใช่ไหม
ศูนย์เฮียอะไรโอ้ยเฮีย พร้อมยังอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาอีกรอบไอ้ เส้นทางสู่ที่หนึ่งอ่ะ อ้าว
battle ข้างบน battle ข้างบนมึงก็ battle ข้างบนไหม
อุ้ยแค่มุกหน่าไอ้พวกโง่เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเกินไปอะบอกว่ามึงอะทำตัวเกินไปแล้ว ไม่ว่าพวกเราไม่จำเป็นต้องมีที่แอบเลย นี่ครับ อุ้ยอุ้ยมึงคิดว่ามึงมีปืนลูกซองแล้วมึงจะเท่อะไรขนาดนั้นเลยเอ้ยมึงฝั่งเดียวกันไอ้เหี้ย มันแหลกมากเลยเว้ย มันแหลกมากเลยเว้ย เกมนี้มันสเปคสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
จะขนาดนั้นเลยนะดูท่าละ
ไม่มีเสบียงให้ อุ้ยนี่ไงมาเปลี่ยนสักกระสุนยังไงอ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะ เมื่อไอ้พวกหำ
ไปเลยไปเลย
อะไรอ่ะมีคนรอดชีวิตอยู่4 คนเรามาเกมไหนกันเนี่ย
แต่คนตอนนี้ก็ยังหนูเลยนะเว้ยว่ายน้ำได้ปะ
มาอยู่แล้วเกมระดับนี้
กดอะกดอะ
เฮ้ยโอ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 ้ยแต่ก็แต่ไม่ reload reload อยู่ กูผลแม่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้อมหลังอ้อมหลังผลแม่งปืนกูขึ้นกระสุนหมดเว้ยกูกระสุนหมดเลยกูแตก
กระสุนหมด กระสุนหมด
จะพวกนี้มันแข็งแกร่งเป็นบ้า มันมองเห็นหมดทุกอย่างเลย
ฮัลโหล what the fuck
มึงอ่อนเฮียมึงอ่อน
อะไรอะ <laughs> กระสุนมันหมดเราไม่รู้ตั้งแต่ต้นเกมเลยอะมันจะจบเกมอยู่แล้วเมื่อกี้เนี้ย
มันมีแบบโหมดใหม่ไหม โหมดเราต้องเล่นโหมดนี้เราต้อง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อกี้เราถูกละ มันมีแบบให้ปรับสเปคไหม กูอยากจะปรับสเปคมากเลย
ตรงตั้งค่าข้างบนอะ
ตั้งค่าตรงไหนอ่ะ
มันมีไฮไอ้ข้างบนอะลองปิดอันบนอะอันอะ ปิด
อ๋อ มาดิ แล้วทำไมกูถึงเป็น อุ๊ยมันกดแล้วสินะ ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับ เฮ้ยแม้แต่หินยังต่อยได้นี่มันเกมบ้าบออะไรกันเนี่ย
อะไรให้แบง
ว่าไม่ใช่นะเว้ย เอ้ย มันเข้าไปทำอะไรในนั้นได้เอ้ยไม่โคตรเท่ โอ้ย อันนี้มันเป็นจุดน้ำท่วม เกมบ้านเนี่ยมันไม่ปลอดภัยจริงๆด้วย
กูว่าของดีเยอะเลย
กู
อุ๊ยระเบิดแบงค์กูล้มแบงค์แบงค์แบงค์กูล้ม
ใช่ มึงมีคนนะมึงมีคนนะมันอยู่ชุบยังไง
เอฟ กูต่อยถังระเบิด
<laughs>
<laughs> กูต่อยถังระเบิดอุ้ยมียา
มันต้องใจเย็นหน่อยแล้วอ่ะ ใช่ อุ้ยอุ้ยกูได้แต่ปืนลูกซองไว้ แล้วถังบ้านนี่คือถังอะไรกันอ่ะ อ๋อ กระสุน มันคือกระสุนสินะเนี่ยเจ้าป้า เฮ้ย ก็เราต้องไปบู๊แล้วเดี๋ยวจะฆ่าคนอ่ะ
ได้ได้เอออุ้ยแบงค์กูอีกแล้วแบงค์แบงค์กูล้มอีกแล้วแบงค์แบงค์กูต่อยถังอีกแล้วแบงค์
ทำ มึงโชว์อะไรของมึงวะไอ้ครัวไอ้
มาของข้างบนไปเลยมาของข้างบนไปเลยของที่ drop อยู่ข้างบนเอาไปเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ปืนไงแมวเหรอ
กูได้มาสองกระบอกแล้วเนี่ย
โอเค ขอเปิดแล้วกันนะ
เฮ้ยมีลิฟต์ลงด้วยอ่ะ กูพร้อมบวกมากเลยตอนนี้เอ้ยมันมี airdrop มี airdrop
ลองไปลองไป
ตอกแตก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  โอ้ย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 มึงทำอะไรอ่ะ มีชีวิตอยู่9โอ้ย
พอจะมีเรื่องให้กูไหมกูรู้สึกว่ากู
ไม่มีเฟ้ย
จะแตะเออโอเค
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
เฮ้ยแต่เราออกมานอกวงนะแบงค์
ตก นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แบงค์เราออกมานอกวง
นักวงอะไร
แต่แบบ คนมีเหรอ
มันมีคนบวกอยู่ข้างบนนะเว้ย
เข้าไปวงก่อนนะ เดี๋ยวเราอยู่ในวงอยู่ปะเนี่ยเราก็อยู่ในวงแล้วนี่หว่า
เอ้ยมึงเออ
อ้าวเหรอโทษที
เว้ยอย่าเล่นมั่วเลย
อี
มึงจะเล่นมั่วไม่ได้นะเว้ย เกมนี้มันมีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะ
ก็ต้องฆ่าคนยังไงล่ะ เนี่ยวงมาละ
เฮ้ยเราออกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้มีอะไรเนาะ โอ้ย มีการสู้รบ
โอ้ยของ มีการบุกรุกข้างในเว้ย เอาซองไปบุกละพวก ตอนนี้จังหวะเพลงอย่างมัน
ฮิวเลือดก่อนเลยขอฮิวเลือดก่อน
<laughs>
เดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อนไม่ไหวละไม่ไหวละ
ขอ F10 ตูด 9 มม เอ้ยมัน อ้าวกระสุน F16 คืออะไร บ้าเอ้ย
มันมีหมวกอยู่มึงเดินไปเก็บดูดิหมวกตัวนั้น หมวกเกราะเลเวลหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย นี่มันผับ
เฮ้ยบงบีบแบงค์บงบีบแล้วแบงค์แบงค์แบงค์
ไอ้บ้าเอ้ยกูไม่ได้เก็บ กระสุนอ่ะ
เฮ้ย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 
โอ้กูเอาของจริง จงจำไว้
เออ เหลือ4 คนแล้วเนี่ยอะไรเดี๋ยวยังไม่ทำอะไรเลย
<laughs> เกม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 ดีมีโอ
เฮ้ย้
ย
ดับไอ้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 ดับ
แล้วทำไมมันไม่ล่อวะ
มาแล้ว
มันต้องมีคนโลภอ่ะ
ใช่ใช่พวกเราเลยเป็นคนที่โลภ
อ่า <laughs> โอ้โห เฮ้ยขอสไนดิขอสไนดิ
อู้ เก็บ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 
จะบ้าเอ้ยไม่มีกระ โอ้โหสไนกูก็นึกว่าเล็งได้เฮีย <laughs>
แล้วมันอยู่ไหนกันเนี่ย
เกมแม่งโคตร โคตรนูบเลย
มันอยู่ไหนกัน
เกมเนี่ยมันเกมบ้าอะไรกันวะเนี่ย อะไรวะ แมปก็มีอยู่นิดเดียว
ฮัลโหล
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนยิงมา เจ้าบานี่ <laughs> แตกคู่เลย แล้วมึงทำอะไรของมึงไว้อ๋อไม่เหี้ย
อะไร อะไรวะ เจ็ด
มึงไม่ตั้งใจเล่นนะเฮียมึงไม่ตั้งใจเล่นเลย
มึงก็แตกพร้อมกูอะ
เฮียเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์
เราต้องเอาใช้ไม่ได้วะ
แชมป์อะไรแค่8 คนนะ
แค่8 คนยังแพ้เลยแบงค์ ไอ้เวทโอ๊ย
อะไรอะไรอุ้ยอุ้ยกูเห็นไอ้ตัวม่วงๆ อะไรคืออะไร
กูใส่ชุดพรางตัวยังไงล่ะ แล้วกูใส่ชุดพรางตัวอยู่
ชุดพรางตัวคิดว่าจะช่วยชีวิตมึงได้อย่างนั้นเหรอวะ
มีปืนแล้วกันอ่ะ แล้วมึงลองต่อยถังดูดิ
ฮะ
มึงลองต่อยถังดู
เนี่ยเหรอ กูก็ตายเลยเฮีย
กูตายเพราะอะไรเนี่ย กูตายเพราะบอกกูที
ก็มึงยิงกูไงเหี้ย บอกแล้วมึงมันกะโหลก
ข้างหน้ามีของอ่ะ นั่นแหละ ไม่เก็บอ่ะแบงค์ก็ยาขอแล้วกันนะ
มึงไม่ตั้งใจเล่นไง
เออขอโทษพี่ขอโทษผมขอโทษผมขอโทษผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่
กูเป็นพันพันแมน มันมีแบบเกมงูกินห่างไหมอะ อืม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 
มันบ้านนี้โดนรู้ไปแล้วอ่ะ
มันไม่แบบว่าเกมงูกินห่างไหม
เฮ้ยตรงนี้มีปืนนะแบงค์เอาป่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว อะไร
คืออะไรสีฟ้าคืออะไร
กระสุน มากูพร้อมรบละ
ใช่โอเค รูทก่อนเถอะ
กูมีสโคปคูณสอง
กูถือปืนคู่
มึงลองยิงกูดิออม
เพียวเพียว เพียวเพียวเพียวเอ้ยข้างบนแบงค์ข้างบนข้างบนมีคน
แต่มึงเห็นนะมึงเห็นได้ไงอ่ะ
มีกระสุนมา
แอบมันต้องเป็นผลซุ่มยิง
ก็หรือกระสุน มันก็อยู่ข้างล่างคุณไม่น่ามีในบ้านคน
ไม่มีคูณสอง
มีคูณสองตรงนั้น ปืนข้างบนเต็มเลยเห็นไหมล่ะ
มีปืนไม่ มันเกิดเหตุการณ์ต่อสู้แล้วเว้ย
คนอยู่ไหนนั่นแหละ
อีก50 วิเลดโซนสินะ อุ้ย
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 Shit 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 help me
นายต้องใจเย็นหน่อยนะนายต้อง ใจ
ใจเย็นแม่งกู
เย็นเย็นหน่อยนะ
เฮ้ย รู้สึกว่า ไม่เจอคนเลยวะ
อะไร อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
นั่นมาจากไหนกันวะ
รูทให้หมด รูทให้หมด
อุ้ยมี
เลยรูท
สโคป เทียบสโคปไม่ได้แล้ว
หมดเลยไม่ได้ของแล้วแบงค์ของที่กูเปิดมา
ได้กูไม่ต้องใส่หมวกกูก็ชนะ
โอเค
กรูอุ้ยอุ้ยอุ้ย เย้ <laughs> เห็นหรือยังไรน้อง โอ้มันซ้อนมันซ้อนมันซ้อน <laughs> โอ้ยเหี้ยออมยิงไม้เหี้ย เอาแต่เอ้ย
ตื่นขึ้นมามึงต้องตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ตื่นขึ้นมา
เอามันกำลังมาแล้วเว้ย
เดี๋ยวนี้ เออเก็บของเก็บของ
เก็บไม่ได้เว้ย
แบงค์
เก็บ
ต่อมาก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เก็บอาวุธยังไงเอ้ยกูก็มีอาวุธอยู่นี่นะ มากูพร้อมแล้ว กูมาช่วยมึงแล้วไงออม
ขับรถตู้
เฮ้ย
อ่ะ
<laughs>
อ่ะชนะเหรอ
เกมแม่งโคตรกากเลยอ่ะ
ชนะเหรอ
เดี๋ยวจะได้แล้ว
เราได้ไปชั้น เราไปชั้นแล้วอ่ะ
เราไปแชมป์แล้วก็ต้องควรปิดไลฟ์ไป <laughs> มันเล่นเกมกระจอกมากเลย พอไม่เล่นละ ไม่หนุกเลย